นี่คือเรื่องราวของพี่น้อง 6 คนที่มีความสามารถสุดแปลก บางคนก็คอแข็งจนแขวนคอไม่ตาย บางคนก็รวดเร็วจนมองไม่ทัน The Ridiculous 6 ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง 69 บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ชายคนนี้คือสุดยอดนักรบของชนเผ่าอินเดียแดง เขาเป็นชาวเมืองมาก่อน แต่หลังจากแม่ของเขาถูกชายปริศนาฆ่าชนเผ่าอินเดียแดงก็ได้นำเขามาเลี้ยงและฝึกฝนจนกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง เขาและแฟนเข้ามาที่เมืองเพื่อซื้อเสบียงกลับไปทำอาหารให้ชาวเผ่า แต่ทันใดนั้นเอง กลุ่มคาวบอยตาเดียวก็เดินทางผ่านมา พวกมันสนใจในตัวแฟนของสุดยอดนักรบ สุดยอดนักรบเดินออกมาจากร้านทันทีที่เห็น เขาบอกให้พวกแก๊งตาเดียวหลบไปก่อนที่จะเจ็บตัว หัวหน้าแก๊งก็ถึงกับหัวเราะออกมา เข้าตัวคนเดียวจะไปสู้อะไรกับพวกเขาได้ แต่พูดไม่ทันจะขาดคำ สุดยอดนักรบก็พุ่งตัวด้วยความเร็วเสียงเข้าไปจัดการพวกมันทั้งหมด เจ้าของร้านถือปืนออกมาเพื่อจะยิงเขาเพราะก่อความวุ่นวาย แต่สุดยอดนักรบก็ปาแครอททะลุขาเจ้าของร้าน และพาภรรยาขี่ม้ากลับไปแบบเท่ๆ ชาวเผ่าใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบายตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งชายแก่จากในเมืองที่ชื่อแฟรงค์ได้เดินทางมาหาพวกเขา เข้ามาหาลูกชายที่หายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน กลายเป็นว่าสุดยอดนักรบคือลูกชายของชายแก่ และชื่อจริงๆของเขาก็คือทอมมี่ แฟรงค์คืออดีตโจรปล้นธนาคารชื่อดังที่เกษียณตัวออกมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เขาออกตามหาลูกชายเพราะอยากชดเชยด้วยเงินทั้งหมดที่เขาซ่อนเอาไว้ เหตุผลที่ทอมมี่เก่งขนาดนี้ มันก็เพราะการตายของแม่ เขาโทษตัวเองว่าไม่แข็งแกร่งพอมาตลอด ทอมมี่เลยฝึกฝนตัวเองจนเหนือมนุษย์เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นต้องเกิดขึ้นอีก แฟรงค์บอกกับทอมมี่ว่าเขาซ่อนเงินไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่บนเขา แต่ก่อนที่เขาจะบอกว่ามันคือต้นไหน แก๊งโจรเก่าของแฟรงค์ก็บุกมาและจับตัวเขาไปซะก่อน พวกมันต้องการเงินของแฟรงค์เขาบอกที่ซ่อนเงินปลอมไปเพื่อช่วยชาวเผ่าทุกคน แฟรงค์ถูกพวกมันจับไปเป็นตัวประกัน ทอมมี่ตัดสินใจจะไปเอาเงินนั้นและกลับไปช่วยพ่อของเขา เขาและชนเผ่าขึ้นไปบนเขาที่แฟรงค์บอก มันมีต้นไม้อยู่จริง แต่มันดันมีเป็นร้อยๆต้น ทอมมี่พยายามขุดหาเงินอย่างไม่ลดละ แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไง เขาก็ไม่เจอเงินนั้นสักที เวลาเหลือไม่มากแล้ว ทอมมี่ตัดสินใจจะเข้าเมืองเพื่อไปปล้นเงินจากพวกคนเลวมาช่วยพ่อ เขาตัดผมและปลอมตัวเป็นคาวบอยเข้าไปในเมือง พอเข้าเมืองมาได้สักพัก หญิงแก่คนหนึ่งก็ได้เรียกทอมและบอกว่าเขาจะให้ที่พักกับเขา กลายเป็นว่าหญิงแก่คนนี้เป็นกิ๊กเก่าของแฟรงค์แถมพวกเขายังมีลูกด้วยกันคนหนึ่งอีกด้วย เขามีชื่อว่าลาโมน ลาโมนขอร่วมปล้นไปกับทอมมี่ด้วย เพราะเขาเองก็อยากจะช่วยพ่อ ในวันต่อมาการปล้นธนาคารของพวกคนเลวก็ได้เริ่มขึ้น ลาโมนกับม้าของเขาคอยล่อความสนใจเอาไว้ ในขณะที่ทอมมี่แอบเข้าไปเอาเงิน ระหว่างนั้นเอง ลาโมนก็ได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าพีท พีทถามลาโมนว่าเขากำลังปล้นอยู่ใช่ไหม พ่อของเขาเองก็เป็นโจรผู้ยิ่งใหญ่ เขาเลยรู้ทันทีว่านี่คือการปล้น กลายเป็นว่าพีก็เป็นลูกอีกคนหนึ่งของแฟรงค์ทอมมี่ปล้นเงินทั้งหมดมา และได้เจอกับโน้ตที่พ่อของเขาทิ้งเอาไว้ ไม่เขียนถึงชายที่ชื่อจอห์นนี่ว่าให้ไปเมืองเมืองหนึ่ง ทอมมี่หนีออกมาได้พร้อมกับเงินทั้งหมด เจ้าของธนาคารเกิดจะจับตัวพวกเขาได้ แต่ว่าม้าของลามอนก็ขี้ใส่เขาจนกระเด็นไปซะก่อน ในขณะเดียวกัน แก๊งตาเดียวก็กำลังวางแผนที่จะล้างแค้นทอมมี่ เจ้าของร้านขอเอาด้วย และเขาร่วมกับแก๊งตาเดียว เขาควักตาขวาออกมาทั้งที่ตาซ้ายก็บอดเพื่อแสดงความภักดีต่อแก๊ง กลับมาที่ทอมมี่ พีทได้หนีมาและขอเข้าร่วมกับพวกเขาด้วย เขาบอกว่าเขาเองก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกัน ดังนั้นถ้าพวกเขาจะโดนจับ ให้ทิ้งเขาได้เลย เดี๋ยวเขาจะไปโดนแขวนคอแทนเอง วันต่อมาพวกเขาได้เดินทางเข้าป่าและได้เจอกับชายที่ชื่อเฮิร์ม เขาเป็นคนป่าที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด พอพูดคุยกันสักพัก มันก็กลายเป็นว่าเฮิร์มเองก็เป็นลูกของแฟรงค์เหมือนกัน เฮิร์มเลยขอเข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อจะช่วยพ่อ ต่อมาทอมมี่ได้เข้าเมืองไปสืบข้อมูล พวกเขาได้รู้เรื่องราวของบาร์แห่งหนึ่ง เจ้าของบาร์คืออดีตแก๊งโจรของแฟรงค์ที่หักหลังและขโมยเงินไป ทอมมี่กับแก๊งก็เลยเดินทางไปที่นั่นเพื่อขโมยเงินคืน ที่นั่นพวกเขาได้เจอกับลูกของแฟรงค์อีกรอบ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่คนเดียว เพราะนอกจากคาวบอยในเมืองแล้วนางเปียโนคนดังของผับเองก็ยังเป็นลูกของแฟรงค์เหมือนกัน ทอมมี่คิดว่าลูกของพ่อของเขาคงมีแค่นี้แหละ เขาเลยตั้งชื่อแก๊งขึ้นมาว่า Ridiculous 6 ในกลางดึกคืนนั้น พวกเขาได้แอบเข้าไปในผับและขโมยทองก้อนใหญ่มาได้ เจ้าของผับคือจะจับพวกเขาได้ แต่ลามอนกับม้าคู่ใจของเขาก็จัดการเจ้าของผับจนหัวหลุดไปซะก่อน ต่อมาแก๊งของทอมมี่ได้ไปพบชายแปลกๆคนหนึ่ง ที่กำลังคิดเกมที่ชื่อเบสบอล เขาบอกว่าเขารู้ว่าพวกโจรจับตัวแฟรงค์ไปไว้ไหน แต่ว่าพวกเขาต้องเล่นเบสบอลด้วยก่อน เขาถึงจะยอมบอก พี่น้องของทอมมี่แต่ละคนล้วนแต่เหนือมนุษย์ทั้งนั้น พวกเขาเลยตีลูกปลิวไปไกลลับฟ้า ชายคนนั้นเลยตั้งชื่อการตีแบบนี้ว่าโฮมรัน พอเล่นจบ ชายคนนั้นก็บอกที่อยู่ของแก๊งโจรให้กับทอมมี่ ทอมมี่กับแก๊งเดินทางไปที่อีกเมืองเพื่อปล้นร้านเพชรของอดีตโจร พีทไปล่อความสนใจเอาไว้ โดยการเข้าไปกอดเมียของนายอำเภอของเมือง โทษของพีทมันหนักมากถึงขั้นต้องแขวนคอประณามต่อหน้าทุกคน แต่ว่าพีทดันคอแข็งอย่างที่บอกจริง จะแขวนคอยังไงเขาก็ไม่สะทกสะท้าน เขาใช้คอของเขาแกว่งเชือกโชว์ทุกคนเลยด้วยซ้ำในขณะที่พี่น้องคนอื่นกำลังปล้นร้านเพชร จากนั้นทอมมี่ก็ปามีดช่วยพีทกลับมาได้สำเร็จ ทุกคนมาฉลองกันที่แม่น้ำเพราะหาเงินได้ครบแล้ว แต่ว่าทันใดนั้นเอง แก๊งตาเดียวก็โผล่มาและกำลังจะขโมยเงินทั้งหมดไป โชคดีที่ลามอนซ่อนอยู่ใต้น้ำและกระโดดขึ้นมายิงขวางพวกมันได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น พวกโจรตาเดียวก็ขโมยเงินจำนวนหนึ่งไปได้อยู่ดี ทอมมี่กับพี่น้องถึงกับเซ็ง แต่แล้วพวกเขาก็นึกแผนขึ้นมาได้ พวกเขาทั้งหมดปลอมตัวเข้าไปยังโรงแรมสุดหรูของพวกโจร ตอนแรกแผนของพวกเขาเกือบแตกเพราะลามอนโกหกไม่เนียน แต่ทอมมี่ก็โผล่มาและขโมยเงินของผู้จัดการไปได้ทั้งหมด พวกเขาออกเดินทางไปยังที่อยู่ของพวกแก๊งโจร แต่ว่าระหว่างทางทอมมี่กับน้องๆก็ได้เจอเข้ากับพวกแก๊งตาเดียวที่ถูกจับฝังดินอยู่ กลายเป็นว่าแก๊งโจรมันผ่านมาและขโมยเงินจากพวกตาเดียวไปอีกที หนึ่งในพี่น้องที่เป็นคาวบอยใช้ทักษะการตรวจจับความร้อนของพวกเขาแกะรอยพวกมันได้สำเร็จ ทอมมี่ตัดสินใจช่วยแก๊งตาเดียวออกมาจากหลุมเพราะไม่อยากเห็นใครตาย ตอนนั้นเองเขาก็ได้เห็นภาพเก่าๆของแก๊งพ่อ ในภาพนั้นมันมีคนหนึ่งที่มีรอยสักที่มือ ซึ่งพอเห็นทอมมี่ก็ถึงกับช็อกเพราะคนที่ฆ่าแม่ของเขาก็มีรอยสักที่มือแบบนี้เหมือนกัน เขาต้องการจะล้างแค้นให้แม่ การที่เอาพี่น้องของเขามาเกี่ยวข้องด้วยมันอันตรายเกินไป ทอมมี่เลยตัดสินใจจะไปหาพวกมันคนเดียวโดยเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ วันต่อมาทอมมี่มาพบพวกมัน และโยนเงินที่พวกมันต้องการให้ คนที่ฆ่าแม่ของทอมมี่ชักปืนขึ้นมาและยิงใส่ทอมมี่ในทันที ทอมมี่รู้อยู่แล้ว เขาเลยใช้ความไวเสียงของเขาปามีดพากระสุนเข้าไปปากหัวของมันในทันที พวกโจรที่เหลือชักปืนขึ้นมาและกำลังจะฆ่าทอมมี่ แต่แล้วพี่น้องของเขาก็มาช่วยได้ทัน นอกจากนั้นแก๊งตาเดียวก็มาร่วมแจมอีกด้วย พวกมันเห็นว่าสู้กันไปก็ไร้ประโยชน์ แก๊งโจรเลยหยิบเงินและขี่ม้าจากไป แฟรงค์ได้พบกับลูกๆทั้ง 6 ของเขา ที่ไม่รู้ว่าไปมีตอนไหนด้วยซ้ำพวกเขาบอกแฟรงค์ว่าตอนนี้พวกเขามีเงินตั้ง100 ล้านแน่พวกโจรพวกนั้นเอาไปแค่ครึ่งเดียวก็ไม่เห็นเป็นไร และพอได้ยินแบบนั้นแฟรงค์ก็ผิวปากและเรียกพวกโจรกลับมา กลายเป็นว่านี่เป็นแผนของแฟรงค์แต่แรก เงินที่บอกว่าฝังไว้มันไม่มีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำเขารู้อยู่แล้วว่าทอมมี่จะต้องหาเงินมาช่วยเลยบอกไปแบบนั้น แฟรงค์จับแฟนของทอมมี่มาเป็นตัวประกัน การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มต้นขึ้น ระหว่างนั้นพวกแก๊งตาเดียวก็เปิดเผยว่าพวกมันไม่ได้ควักตาซ้ายออกไปจริงๆผ้าปิดตาพวกเขาแค่ใส่ไว้เท่ๆ เรื่องควักตาแสดงความภักดีก็มีไว้ให้ดูน่าเกรงขามเฉยๆ เจ้าของร้านก็ถึงกับช็อก เขาเป็นคนเดียวที่ยอมควักตาเพราะไม่รู้ หลังการต่อสู้จบ ทอมมี่ได้จับแฟรงค์ขังเอาไว้ใต้อุโมงค์และเรียกตำรวจให้มาจับตัวแฟรงค์ไป ทอมมี่พาพี่น้องของเขากลับมาที่เผ่า เขาได้แต่งงานกับแฟนของเขา พี่น้องที่ไม่เคยรู้จักกันได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ